มีน้องส่งโจทย์ข้อนี้มาเป็นแล้วเป็นโจทย์ที่น้องหลายคนตกม้าตายเยอะที่สุดเลยเป็นยังไงเดี๋ยวพี่บัสเฉลยให้ฟังครับ อย่างเจอโจทย์ข้อนี้พี่บัสบอกเลยว่าต้องวิ่งเข้าใส่ครับ ข้อนี้ที่น้องถามพี่บัสมาเนอะโจทย์เขาพูดว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดร้อย มีค่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งพันหกร้อย ข้อนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นข้อพื้นฐานแต่น้องหลายคนตกม้าตายคืออย่างนี้ กติกาการทำเรื่องนี้เนี่ยพี่บัสกำลังจะเปลี่ยนจากภาษาไทยอ่าที่เราเจอเนี่ยให้กลายเป็นภาษาเลขหรือภาษาคณิตศาสตร์นั่นเอง อย่างเขาใช้ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้องก็เขียนเลยครับ สี่สิบ หาร หนึ่งร้อย คำว่าของเนี่ยมันแปลว่าคูณโอเคไหมครับน้องก็ใส่คำว่าคูณเลขแปดร้อยน้องก็คูณด้วยแปดร้อยคำว่ามีค่าเป็นเนี่ยมันความหมายคือเครื่องหมายเท่ากับครับกี่เปอร์เซ็นต์น้องก็ใส่เป็นเลขเปอร์เซ็นต์หารด้วยหนึ่งร้อยของคืออะไรน้องพี่บัสเพิ่งสอนเราไปของคือคูณครับและจบที่อะไรครับน้องเลข หนึ่งพันหกร้อย น้องก็ใส่เลย หนึ่งพันหกร้อย โจทย์เขาอยากรู้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้น้องก็แค่ถอดรหัสครับเช่นศูนย์ สองตัวตัดกันโชเชะศูนย์ สองตัวตัดกันโชเชะกลายเป็นสี่สิบคูณกับแปดพี่บัสย้ายสิบหกลงมาหารครับ